พี่พี่ถ้าเบเบดกับผมไหม ผมรู้ว่าพี่เป็น Dev ที วี เอโอ้ยสู้พี่ได้ อ่ะอุ้ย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 เอาว่ะโอ้โหผมวิ่งตีโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรอะครับเอาละเอาละเดี๋ยวรอบนี้ผมไม่ไม่กดเยอะเอ้า เรียบร้อย พี่พี่ถ้าเบเบดกับผมไหม ผมรู้ว่าพี่เป็น Dev ที วี โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTVX ทู นะฮะ ก็เข้ามาใน map เบเบดก็จะมีเด็กๆน้องๆหนูๆจำได้นะครับเออว่า พี่เนี่ยเป็นใครอะไรแบบเนี้ยเออจำได้ตลอดเลยนะครับผมนี่ก็เพิ่งมีคนเอ่อเม้นมานะโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมแอดมาเลยวะเออวันนี้ผมก็จะไปเล่น Ghost นะทุกคนนะเออผีนั่นเองนะทุกคนนี่เอออ่านว่าอะไรนะ Ghost Carker เหรอ Ghost Kiker ใช่ปะเอออ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Ghost Kiker <laughs> ใช่ไหมนี่นะทุกคนโอ้โห อ่าน้องก็จะมากับ Ratchet อะไรนะศูนย์ศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมมีหรือเปล่านะฮะอืมเหมือนรหัสนี้ผมมีอยู่นะอืมอยู่ไหนวะเอาไม่มีเหรอทุกคน เดี๋ยวนะผมเข้าไปดูในนี้ดีกว่านะครับไปดูในเซตของมันดีกว่านะฮะมันจะอยู่ในเซตนี้หรือเปล่านี่ไง อ๋อจริงด้วยนี่ทุกคนเดี๋ยวผมกดใช้เลยนะครับนี่นะครับน้องก็จะอยู่ในเซตนี้เลยนะครับแต่ผมหาไม่เจอเฉยๆนะผมตาเหลือกไหนวะเอ้ยอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะน้องออกมาสิเฮ้ยเอากูหาไม่เจอเฉยเลยเฮ้ยทำไมผมหาไม่เจอวะเช่นอะไรนี่ไง ศูนย์แปดศูนย์น่ะศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ใช่ป่ะเออเจอแล้วนี่ศูนย์แปดศูนย์ส่วนบิตจะเป็นบิต จี บี หรือเปล่านี่ผมคิดว่าตัวนี้นะใช่ป่ะเดี๋ยวดูดูในเซตนะครับผมเออใช่ด้วยทุกคนบิต จี บี สีส้มว่ะ <laughs> อะไรมาโดดยองยองอะไรน้องมาดิมาลองดิน้องมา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  เอฟ ซี ได้นี่ผมเพิ่งไปอ่านเม้นต์มานี่ วาย วาย เอส นี่ใช่ป่ะเอ้าคนละคน โอเคอุ้ย ผมเจอกับวิสาดรอดเลยทุกคนมาดูกันนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่าเลยครับอันนี้ combo แบบธรรมดาเลยนะครับทุกคน three two one go shoot โอเคอุ้ยน่าจะสายเดียวกันเออสายเดียวกันว่ะ มาดูกันว่าวิสารอดสายแบบยืนกับผมเนี่ยโกรธไคเคิล ใครจะยอดใครจะยอดใครจะอยู่ใครจะไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเอ้า เออผมได้ spin ไปอะครับน้องๆดูดีโอ้โหตัวโกงเหรอตัว meta เหรอน้องมันจะมาสู้ The Ghost เอ้ยไม่ใช่ มันจะสู้ผีน้อยของพี่ได้ไงอะ มาดีมาดีมาดีโอ้ยสู้พี่ได้ อะฮะโอ้โหพี่โดน spin ไปตอนนี้โอ้โหเท่ากันแล้วว่าหนึ่งหนึ่งแล้วว่าเอาละจังหวะนี้ครับใครจะอยู่ใครจะไปครับผมโอ้โหปาดกันไปปาดกันมาครับอืมยังไงครับ อืมอะไรอะไรมองอะไรนักหนา เออมามาสายเดียวกันด้วยนะครับนี่ผม boost ผม boost ก่อนหืม ฟับฟับโอ้ยผมตีไง อุ้ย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 ช็อตเมื่อกี้โคตรสวยอะเออแต่ได้เป็น spin ไปนะครับผม boost ผม boost ผม boost ใส่ก่อน ฟับฟับ ฟับ ยังอยู่ยังอยู่ว่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย ยังอยู่ยังอยู่จะอุ้ยเต็มหัวกระบาล เอาละจังหวะนี้ครับจะจะยังไงยังไงยังไงเอ้ยยังอยู่ครับทุกคน โอ้โหหมุนหมุนนานกันจัดอ่ะเออ สูสีกันเลยว่ะทุกคน อึ๊บโอ้โหยังอยู่ยังอยู่หรอน้องพี่บูทเลยไง พี่บูทเลยยังไงครับยังไงโอ้ยอุ้ยผมเบิร์ด อะไรวะโอ้โหไม่ผ่านนะเนี่ยให้ตายสิซาร่า มามาผมใส่ผมใส่ ในรอบนี้ผมจะเอา burst คืนไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้ผมเน้นตีด้วยไงมันผมก็เลย burst นะครับทุกคน อืมอืมอืมเอาหน่อยเอาหน่อยครับ เอาหน่อยดีน้องโอ้โห เออเออเชี่ยอะไรล่ะกู โอ้ สู้วิสารอสไม่ได้อะทุกคนคิดดูอะไรนี่ มาทำไม โอ้เวลากูไม่ต้องการนี่มึงมาดีจังนะเวลาผมทำคลิปแม่งไม่มาทักทีอ่ะมามารอบเดียวอ่ะเออไม่ไม่ไปเว้ยมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดู combo แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในส่วนของ Ratchet Ratchet ผมจะอ่าลองเป็นสายตีเลยป่ะเออสายตีจ๋าเลยมาผมใช้หนึ่งแปดศูนย์เฮ้ยหนึ่งแปดศูนย์เลยครับบิดเนี่ยผมจะใช้เป็นลองลองบิดเอาบิดคิวแล้วกัน นี่เข้ากับเบลดว่ะเดี๋ยวดีทุกคนสีเดียวกันเลยอ่ะมามาน้องใครก็ได้ใครก็ได้จังหวะนี้พี่พี่พี่ พี่ไหนอุ้ยผมเจอกับโอ้โหสายตีเลยว่ะ ไม่ตอบแล้วกัน <laughs> หญิงเว้ยโอเคไม่ไม่ใช่อะไรนะตอนนี้กำลังวุ่นวายกับการ battle โอเคป่ะ โอ้ยสายตีทุกคนผมเจอสายตีเดี๋ยวผมเอา Ratchet กับบิดเนี่ยเป็นสายตีพอดีนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าสายตีจ๋ากับกับผมเนี่ยเป็นสายตีแต่งนะใครใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาว่ะโอ้โหผมวิ่งตีโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรอะครับยังไม่ได้กดอะไรเลยอะ ตอนนี้ผมได้คะแนนนำแล้ว เอาละผม burst ได้นะเมื่อกี้อุ้ยแต่ผมแบบรู้สึกสายๆไงไม่รู้ว่าดูดิ อุ้ย เอาเลยครับโอ้โหฉลามฉลามวิ่งแบบฉลามวิ่งใส่ผมแบบโอ้โหจริงจังจัดอะ อุ้ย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 ป้องกันไว้ก่อนครับป้องกันไว้ก่อน ยังไงยังไงยังไงน้องอุ้ยผมสายแล้วโอ้โหสปินโอ้เรียบร้อยครับ ผมสปิน มา ก็มาดิ ก็มาดิน้อง อือ อือต่อหัว อือ ยังไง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 ก็ไม่รัก อ่ะผมจะไม่ กด skill ตีแล้วกันนะครับโอ้โหเหมือนเหมือนผมจะเหมือนผมจะหมด stamina ก่อนนะครับเพราะว่าผมใช้เป็นหนึ่งแปดศูนย์หรือเปล่านะครับแล้วก็บิดคิวด้วยในรอบนี้ผมจะไม่ใช้เอ่อ skill ตีแล้วกันเดี๋ยวผมจะใช้เป็นแค่ boost โอเค เดี๋ยวผมจะให้ให้มันตีแบบอัตโนมัติเลยครับ แต่ผมจะรอแค่ boost ก็พอนะครับผม เพราะว่าถ้าผมตีเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสีย stamina เยอะนะครับโอ้โหดูดิสูสายแล้วสายแล้วอะสายแล้วอะโอ้โหเรียบร้อยหมดอีกแล้วทุกคน โอ้ผมแพ้นี้แน่เลยผมแพ้ spin แน่เลยอะทุกคนนะเอาละเอาละในรอบนี้ผมไม่ไม่กดเยอะเอา เอา <laughs> เอาชนะเฉยเลยครับน้องๆเออยังไม่กดเยอะเลยอะ เมื่อกี้ว่าจะไม่กดเยอะนะมาน้องเดี๋ยวมาลอง set combo ใหม่กันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นบิดที่แบบอาบิดสาย balance บ้างนะครับทุกคนเออผมใช้เป็นบิดสาย balance แบบอ่าเน้นยืนนานนิดนึงนี่ผมใช้เป็นบิด H นะฮะผมมาบิด H โอเคมา อะไรไทยอะไร จำได้เนี่ยอันนี้ก็ เอฟ ซี นะผมว่ามาไปเล่น map เบเบดทีไรก็เจอแต่ เอฟ ซี ตลอดนะครับผม three two one go shoot โอเคผม boost เฮ้ยทุกคนผมเจอตัวเดิมด้วยว่ะอ่าอุ้ยอุ้ยตีผมออกเลยว่ะเอาแล้วผมนั้นไปใช้นี่เนี่ยทุกคนผมนั้นไปใช้บิดของบิด H นะครับผมไม่ตีอ่ะผมไม่ตีอ่ะ ไม่ตีนะ boost อย่างเดียวครับ อุ้ยมีโอกาสที่เขาจะตีผมแตกหรือตีผม burst ได้เลยนะ burst ออกสนามอะไรแบบเนี้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว ผมผมผมใส่ไงไม่รู้อ่ะ ผมใส่ไงไม่รู้ผมจะ spin ก่อนอ้าว โอ้ spin ไม่ได้เนาะโอ้โหดูดิยังหมุนอยู่เลยอ่ะหมุนติ้วๆเลยในรอบนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบวิ่งตีบ้างนะครับโอเค ที่รู้ๆคือผมน่าจะยืนนานกว่านะครับก็จะประมาทไม่ได้นะครับเห็นไหม ประมาทปุ๊บตุยเลยอ่ะ combo นี้ไม่ไม่ค่อยผ่านมาเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะครับผมจะไม่กดพัมเพื่อ ไม่ตี เฮ้ยเขาไม่ตีว่ะเขาไม่ตีว่ะ อือ อุตส่าห์จะแบบใช้ skill ผลักออกนะครับ อืม แน่ spin นะน้อง spin นะน้อง เรียบร้อยผมผลัก spin น่ะนี่ทำไมน้องเขาไม่กด skill วะแปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย แปลกๆนะเนี่ยจ้อง จ้องเขาจ้องจะเล่นคุณหรือเปล่า เฮ้ยเขาจ้องจะเล่นคุณหรือเปล่า ผมกด skill นี่เลยไงผลัก นี่เอ้ยแปลกๆกันเนี่ย เฮ้ยสามสามแล้วว่ะสามสามแล้วว่ะฮะ เอ้า โอ้น้องเขาน่าจะออกนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนพิมพ์อะไร แชมป์ระดับประเทศอยู่ต่อหน้าของคุณเฮ้ยใช่เหรอใครวะในรอบนี้ผมจะลองเป็นสายอะไรดีทุกคนลองเป็นสายสายตีเลยไหมอ่าเดี๋ยวลองสายตีเพราะว่าผมว่าสายตีเนี่ยโอเคอยู่นะมันก็พอเล่นได้ทุกคนมันก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย burst ได้เลยนะแต่ว่าเราต้องหา combo ดีๆว่ะแต่บางทีเราก็อาจจะแบบสู้ไม่ได้นะเพราะว่าเราอาจจะ spin ก่อนได้นะแต่ส่วนมากผมถนัดสาย attack ดีทุกคนงั้นเนี่ยผมเล่นเป็นสาย attack ดีกว่านะครับอาจจะใช้บิตคิวส่วน Ratchet เนี่ยเออใช้เป็น เก้าเจ็ดศูนย์อ่านี่ไงมีคนเล่นอยู่พอดีเลยมามาครับ อุ้ย ในรอบนี้ผมเจอกับสายป้องกันว่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสายป้องกันกับสายโอ้โหกึ่งโจมตีใครจะอยู่โอ้โหเรียบร้อยครับผมใช้เป็นกึ่งป้องกันไงทุกคน โดนเลยดิสายป้องกันก็จะได้เปรียบนะครับ ในส่วนของการ ป้องกัน มันจะทำให้ผม burst ได้ ซึ่งถ้าทำให้ผม burst ได้สองครั้งก็ชนะไปเลยนะเอ้ยนั่นไงว่าแล้ว ป้องกันจ๋าเลยอะแต่ว่าถ้าผมเอาดานบัสเตอร์หรือว่าพวก Phoenix Wing มาก็ไม่รอดนะสายป้องกันอะเออบอกไว้ก่อน เออนี่เป็นไงน้องเออเอาได้อยู่พอได้อยู่นะดูในรอบนี้ผมจะชนะได้ไหม เอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนี้อย่าอย่าเออสวยตอนนี้แหละ จัดการมัน จัดการมันสิ โอ้ เรียบร้อยโอ้โหเสมอแล้วทุกคนสามสามแล้วสามสามแล้วครับน้องๆ เอาละแต้มสุดท้ายจะเป็นของใครเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอย่าอย่าตีอย่าเพิ่งตีสวย อือ เอาละเอาละโอ้โหโอ้โหโอ้โห slash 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 อุ้ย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 อย่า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 ทำแบบนี้ เอาแล้วจังหวะนี้ในรอบนี้ยังไงยังไง ผมเพสสปินแน่เลยอะดูทรงละว้ายกูตายเลยโอ้ แพ้ โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะโอ้ไม่เล่นแล้วครับ The Ghost นี่ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับพี่นี่ขอลาแล้วเออถ้าไม่ใช่ตัว meta อย่างเช่นสายโจมตีอะไรแบบเนี้ยเออไม่ไม่ไหวป่ะเออเลิกลากันนะครับผมผมไม่ถูกกับสายนี้อยู่แล้วนะ <laughs> โอ้แย่มากเลยผมเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยชนะคนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเจอแบบวิสาดแอโร่หรืออะไรแบบนี้ก็เออพอได้อยู่นะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ see you again next time จ้า goodbye.